สวัสดีครับผมก๊อฟครับตอนนี้ผมอยู่ใน Accord G เก้า นะครับวันนี้เราทำการติดตั้งในส่วนของลำโพง Infinity ครับเป็นชุดโปรโมชั่นนะครับสุดคุ้มจริงครับ เป็นลำโพง Infinity ครับ by Harman นะครับ นี่ครับ พร้อมกับ bass box นะครับ Axon ครับลึกสุดใจครับเดี๋ยวใจร้อนครับสักครู่เดียว โอเคครับ Accord คันนี้ก็ใส่ลำโพงของ Infinity ครับลงเป็นที่เรียบร้อยครับโอเคครับของแผงหลังครับเราก็ใส่ลำโพง Infinity ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ โอเคครับแล้วเราก็ใส่ sub box ของ Axon ลงไปที่เรียบร้อยครับใต้เบาะหน้าขวาครับ โอเคครับ สวัสดีครับก๊อฟครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ใน Accord G เก้า เป็นที่เรียบร้อยครับ กับลำโพง Infinity ครับ ชุดโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ เสียงใสเป็นประกายจริงครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับลูกค้าท่านใดครับสนใจงานติดตั้งล้ำๆดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมก๊อฟนะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับแล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ